โอเค
สวัสดีค่ะ พี่น้องนะคะพบกับช่องอ่าน้องเบียร์ลำเพลิน Official แล้วก็เอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เราก็อยู่กับรายการมหัศจรรย์หลังฮ้านพบกับน้องเบียร์นันแล้วก็คุณเอกอภิ
ใช่แล้วครับ เช่นเคยนะครับ เจอกับพวกเรา สอง คน
วันนี้เลยนะคะเฮาก็สิมาเว้าเรื่องอ่าพื้นที่ก่อนพื้นที่วันนี้ก็กว้างขวางนะคะ พี่น้อง
กว้างขวาง
ใช่แล้วกว้างขวางแล้วก็เป็นเดินดิน เดินดินทรายนะคะ ดินทรายเนี่ยก็เวลาฝนตกก็สิแห้งเร็วนะคะแห้งเร็วก็มันสิบ่แสะไม่แสะไม่จืดไม่เปียก
อา
เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นแบบเดินหญ้าเป็นย่อมเป็นย่อมนะคะ เดินหญ้าก็เกิดแบบเป็นย่อมเป็นย่อมนะคะ ก็หญ้ากับแก้บ้างหญ้าหัวเขาเรียกนะ
ใช่แล้วครับ มันมีมีเป็นหย่อม ๆ
หัวหญ้าบ้างเขาเรียกอะไรนะหญ้าอะไรนะหญ้าหญ้าหัวหมู
หญ้าแพรกเหรออ๋อ หญ้าหัวหมู
หญ้าแฝกมั่งนะคะ มันก็จะเกิดแซมๆกันนะคะ ก็ต้นมะม่วงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พิธีกรก็กินไปแล้วเมื่อเช้านะคะ
เออ อุ๊ย กินตอนไหนทำไมไม่เอามาฝากหน่อย
มะม่วงมะม่วงอกล่องมันหล่นแค่หน่วยเดียว
อ๋อ
ใช่แล้วได้กินแค่เปียงหนึ่งอีกเปียงหนึ่งมันกินไม่ได้เพราะมันเน่า
มันเน่า อุ๊ย น่าสงสารจังเลย
ก็เข้ามาในวัดนะคะ ก็จะมีแบบวัวปลอมบริเวณวัดนะคะ ก็จะมันสองสามตัวใช่แล้วสีขาว
วัวปลอม
ก็ประตูโขงก็อลังการใหญ่สีทองนะคะ คิดว่าสิบ่มีแล้วเพราะว่า หนูขี่เขามาหนูเขามาทางป่าแม่ไอ้
เออ
ป่าเห็ดแม่ว่าสิลงไปหาเห็ดอยู่เพราะว่าฝนตกเนาะก็เข้ามาในวัดแล้วก็บริเวณกว้างขวางนะคะ ก็จะมีต้น หนูไปรู้มาแล้วทุกคนมันคือต้นสาระนะคะต้นเทียอ่าพระเขาเรียกเกี่ยวกับ
พระพุทธเจ้า
ใช่แล้ว ไอ้ต้นที่ว่าแม่เราขวดแล้วเราไปจับแหมนั่นล่ะต้นนั่นแหละแม่นหนูก็ว่าอยู่ต้นดอกมันงามแฮงเดี๋ยวก็สิว่า
ประสูติ อยู่ไหนอะ อยู่ตรงไหนอะ?
ตรงนั้นตรงวัดนั้นสองต้นนะคะ จะเห็นว่าวัดส่วนใหญ่เขาปลูกกัน อืม เพราะว่ามันมีความความ
แต่มันมืดแล้วมองไปน่าจะไม่เห็น
แล้วก็ส่วนสำคัญวันนี้เลยนะคะ ฝนย่อยใส่หัวสามสองสามเม็ดแล้วนะคะ
ใช่แล้วย่อยแล้ว พี่บ่ได้ซื้อฮอดร่ม
ก็
หาร้านก็บ่ได้
ก็วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนไม่อ้าวก็มีเย็นๆชุ่มๆนิดนึงนะคะ อาจารย์นักดนตรีของเราก็กางเต็นท์เรียบร้อยค่ะพี่น้องตรงนี้แล้วนะคะ
นู่นนะครับ ก็คือสแตนด์บายเรียบร้อยแล
เมีย้นถ้าเราไม่
ว
standby แล้วมา standby กระทันหันบางทีแบบฝนมันย่อยใส่เครื่องเครื่องดนตรีแล้วมันพัง
ใช่มันก็ทำอะไรไม่ทัน
เนียนค่ะพี่น้องเราก็ต้องหาเงินซ่อมเสียงอาจจะเพี้ยนได้ อาจจะช็อตได้พังไปเลยก็มีนะคะ พี่น้องบ่มีสำรองนะคะ
ไป เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศหน่อยซิ
เวทีของเราก็ตั้งเสร็จแล้วนะคะ พี่น้อง
เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล
check sound นะคะ
้ว
เวทีของเราก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ถ้า check sound นี่คือเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่แล้ว
เวทีของเราเนี่ยค่ะตู้แม่สุภาพประตูแม่สุภาพมาแล้ว
ไอ้รถตู้ไม่สุภาพนะครับ สาธุ
ก็ขายของค่ะ น้องไดมอนด์ก็เหมาน้ำตั้งแต่เมื่อวานยังไม่หมดนะคะ พี่น้องยังเหลืออยู่แดนเซอร์คนไหนที่ยังไม่กินก็เดี๋ยวก็น้องเขาก็จะมาเอา
อาวันนี้ก็คือเหมา ยังเหมาได้อีกอยู่นะครับ ยังเหลืออยู่
ใช่ค่ะ ยังสามารถที่จะเหมาได้อีกนะคะ เต็นท์กางเต็นท์ศิลปินแดนเซอร์อะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ costume ก็เสร็จแล้ว costume ของเราฟังผุ่นก็ยังมีบ่มีแล้วก็คือหางสีชมพูนะคะ พี่น้อง เนื่องจากว่าฝนมันย่อยนะคะ ฝนก็เริ่มเริ่มหำนะคะ ก็เลยแบบต้องเอาขนไปที่กุไอเขาเรียกในศาลาใช่แล้วไปเสียบที่ศาลา
ศาลา
ส่วนอันที่เสร็จแล้วก็จะอยู่นี่ค่ะ พี่น้อง ป้องกันไว้ค่ะ เขาก็จะเอาแบบสแลนมาคุมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝนมัน
สแลน ภาษาไทยโดย
เพื่อที่จะให้ฝนมันจื้นเปียกนะคะ เวลาแบบฝนบางทีน้ำมันก็จะหงเนาะน้ำมันหงแล้วมันก็จะไหล
โดย มันก็จะไหล
มา
จื้นเข้าไปเลย
ใช่จื้นเข้าไปแบบพวกนี้ก็จะเปียกหมดเลย ที่คุมๆไว้นี่ไม่มีประโยชน์เลย ถ้าน้ำมันหงเข้ามานะคะนี่
อย่าว่าแต่ของเลย เต็นท์ที่เราอยู่ก็เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันโหงเข้ามาก็คือเอาไม่อยู่เหมือนกัน
ถ้าสมมุติว่าไม่มีเก้าอี้แบบนี้นะ ไม่มีเก้าอี้พับแบบนี้ก็คือ เปียกหมดเลยจื้นไม่มีที่อยู่นะคะ
ใช่ อันนี้มันสามารถทำให้เราลอยตัวได้ เพราะว่าเราจะอยู่เหนือน้ำ
ใช่ เชื่อไหมว่าเมื่อวานถุงน่องหนูสามตัวเปียกหมดเลย แล้วก็ bodysuit เปียกหมดเลยค่ะ ไม่ได้ขึ้น ดีนะที่เมื่อวานที่ไม่ได้ขึ้นเพลงน้องอุ๋งอิงเลยเมื่อวานเพราะว่ามันเปียก แล้วก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่าเราพอกผิวแล้ว ก็ใส่ไม่ได้มันจื้น
มันจะลอก
ใช่แล้ว
แล้วมันจะได้กลับเทวาลัย
ใช่แล้วเพราะว่าที่พอกผิวเราก็หมด เพราะว่า <laughs> ก็จะกลายเป็นเออไม่ใช่เอ๋เบีย
จ๊ะเอ
สวัสดีค่ะถ่ายคลิปจ้า <laughs> หัวแต่มาหอดแต่ก็มาถ่ายคลิปเลยนะเนี่ยอ๋อนี่อุปกรณ์ของเราก็เตรียมเรียบร้อยสแลนก็จะพับไปเรียบร้อยเวลาฝนมาคือวิ่งมาแล้วก็ปิดคลุมเรียบร้อยนะคะพี่น้อง
ก็คือแบบเตรียมกางเลย
ส่วนวันนี้เขาก็จะมีแบบแห่นอนรถแห่มันนี่ก็สี่หาขั้นพี่น้อง
เลิศ
มีทั้งแสดงสดมีทั้งเปิด มีทุกแนวมีกันตึม
มีฮอดเวทีหมอลำ
วาไรตี้มีหลายแบบพี่น้องอีหลีข้อยอยากไปเต้นน้ำเขาข้อยก็อยากถ่ายคลิปพร้อมแต่ว่าถ่ายบ่ได้เพราะว่านะคะติดสิทธิ์นะคะ มันมันถ่ายบ่ได้บ่สามารถถ่ายได้
ใช่ครับมัน ลิขสิทธิ์นะครับมันลิขสิทธิ์
มันบ่คุ้มกับค่าเสีย <laughs> นี่ไง
อันนี้เต็นท์ใครบ้างเนี่ย
นี่ เต้นก็สิอ่าเต้นเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบางคนเขายังไม่มานะคะ พี่น้อง แต่ว่าแดนเซอร์ของเราที่รักษาไอเขาเรียกอย่างก่อนที่มีความรับผิดชอบ
รับจ้างกางเต็นท์
ใช่แล้วเขาก็จะกางไว้ให้เรียบร้อยศิลปินมาก็เดินหาเต็นท์ของตัวเองให้เจอนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนเวทีหน่อยสิ
เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วอ่าคนไหนที่จะมาหาศิลปินของท่านที่ชอบนะคะ พี่น้องแล้วมาถามเต็นท์ใหญ่บางเทื่อหนูอาจสิบ่ฮู้บ่ทุกเต็นท์นะคะเพราะว่าหนูบ่ได้เป็นคนกางเต็นท์แม่นค่ะพี่น้องต้องถามคนที่รับผิดชอบเท่านั้น
แม่นเพราะว่า ใช่ คนที่มาหาก็ต้องอาศัยเดินหาเอาเหมือนกัน
แม่นค่ะส่วนวิธีของเราก็เสร็จแล้ว
เราขึ้นไปดูบนเวทีหน่อยซิ ถึงไหนแล้ว
มามาเอาแดนเซอร์ของเราก็กำลังแต่งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราฝนตกบ่ตกแดนเซอร์แต่งหน้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าแดนเซอร์เรานะคะ
สวยแล้วจ้า
แดนเซอร์ของเราต้อง standby ไว้ก่อนนะคะพี่น้องต้องแล้วก่อนเพราะว่าต้องเปิดเปิดต้องขึ้นมาเปิดวงก่อนนะคะเมื่อกี้นาฬิกากี่โมง นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย
อู้ หน้าร้านก็มาแล้วพี่น้อง
คอนวอยอะไรก็เราเห็นเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง คนหน้าเวทีก็มาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ประมาณ สี่ห้าคนนี่แหละค่ะพี่น้อง แป๊บแบบแป๊บสงสารแป๊บ
มันหยังบัดนี้ <chuckles>
ไฟก็กำลังแบบไฟติดแล้วนะคะพี่น้องเลือดแต่หือขึ้น แล้วก็สีหือขึ้นนั่นเถอะ
ใช่นี่คือแบบว่าได้แค่เลื่อนขึ้น
ใช่ค่ะเขาก็จะแบบโยขึ้นข้างบนนะคะ เสร็จแล้วก็แบบ check sound เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องหนูบอกแล้วแค่สิบเปอร์เซ็นต์มันจิตริดมากเลยนะ
ใช่
อาจารย์ดนตรีของเราก็กำลังตั้งเคียงนะคะ อาจารย์เปียกสวัสดีค่ะนี่อาจารย์เปียกมาแล้วตั้งตั้งกองเสร็จแล้วค่ะ
อู้
คอนวอยของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบตากฝนตากแดดนิดนึงนะคะ
ห้องน้ำอยู่ทางไหนอะเบียร์
ห้องน้ำเยอะค่ะวันนี้เออเดี๋ยวพูดห้องน้ำก่อนห้องน้ำวันนี้เยอะมากเลยค่ะพี่น้องห้องน้ำพ่อนะคะ ห้องน้ำสำหรับหมอลำก็หลายห้องนะคะมีไงมีห้องน้ำตรงนี้ หลายห้องแห้ง เพียงพอแล้วก็สะอาดเมียนเพียงพอแล้วก็สะอาดสำรวจมาแล้ว
ข้างข้างฝั่งนี้ติ
ตรงนั้นก็มีสำหรับคนที่มาดูหมอลำก็จะมีสี่ห้อง แล้วก็ตรงนี้อีก ตรงข้างศาลาตรงนี้อีก
โอเค
ก็มีอีกประมาณสิบสองห้องนี่แหละ
น่าสิบ่ได้แย่งกันมื้อนี้
แมนไม่ได้แยกกันวันนี้ห้องน้ำหมอลำเพียบเชิญเลยค่ะ ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องอย่างก่อนต่อแถวเรียงคิวเออ
แม่นบ่ต้องต่อแถวเรียงคิว
ไม่ต้องจับบัตรคิวนะคะ วันนี้ค่ะห้องน้ำเข้าได้เลยนะคะ ส่วนผู้ใดที่แบบว่า เต็นท์ที่แบบกลัวฝนเปียกก็
อยู่ในศาลา
เต็มแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง
แม่นยังนั่นน่ะ
สวัสดีพระเอกวัดศิวดล
สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขกันพอกับเราวัสดุคนกับคนกดโทษทานต่อไอแต่เอ็นพันเอกนะครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องบัสดุลำเพิ่นออฟเซียแล้วก็พอกันกับเบียร์แล้วก็น้องเอกพิวัตรลำเพิ่นออฟเซียแล้วก็พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่หลังเวทีเราโอ้ยฝนตกเลยปล่อยๆไปแต่ฝนฝนฝนตกเลยจุดเช้าแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้เอกอภิวัตถือได้สองช่อง
ลำเพลิน Official ด้วยนะ สวัสดีคุณตาดา เออ เออ
เออ
ว่าหามได้บ่
เอาบ่หามแล้วเนาะแต่บ่เมื่อย
บ่ หมู่ข้อยก็เบิ่งม่วนเพราะหมู่ข้อย
ว่าจะไปกินเขาคนเดียวบ่มีหมูแหม
เออเออกินก็บ่กินเด้
รีวิวอาหารวันนี้หน่อยค่ะ
เค็ม <laughs> แต่ว่าด้วยความหิวยัดลงไปกะเออ
เออเข้มมาสั่
กินน้ำเยอะ
ก็แซ่บอยู่บ่
คนเดียวเนาะหาถ้วยเพิ่นเด้
กินน้ำเยอะๆเออ
สุดยอดแท้ไงตบมือให้
กินผู้เดียวแสยามสี่เมนู
เออสยาม
เออ
ยำสองข้าวหนึ่งแล้วก็หมูกรอบหนึ่งไม่
ส้มตำ มีไหม
โอ้โฮ
ยัดลงไปได้ไงก็ไม่รู้
บอกจะลดหุ่นบอกจะกินน้อยแต่ว่ากินเยอะตลอดเลย
ใช่แล้ว
ใช่ครับก็กินวันละคาบไง
โอ้โฮ สุดๆเลยครับ
ก็กิน
ก็ปัญหาเรื่องอุปสรรควันนี้คิดว่าน่าจะมีแค่ฝนอย่างเดียวนะคะ
งงเลย แต่มันก็คือรินตลอดเลยนะ
ส่วนที่จอดรถหมอลำคนไหนที่
บ่ได้ซื้อฮอดร่มยังว่า
มาเร็วหน่อยก็มีที่จอดรถ
เออ
กะว่าสิให้มันผ่านโลตัสผ่านหยังให้บ่ผ่าน
ไม่มี
บ่ผ่านบ่มีเลยเซเว่นก็ยังยาก
จักหม้องเลย มีแต่ทุ่งนาขี่ผ่านมาก็ดาย
เอางานอ่าน
มาเอื้อเนี่ยกลับบ้านแล้วล่ะ
หา
เนี่ยพรุ่งนี้ก็กลับบ้านไปเลือกตั้งกันนะคะ
ไปเสียอยู่บ้าน
ก็ปัญหาอุปสรรคไม่มีนะคะพี่น้องที่จอด
ไปเลือกนอนไม่ได้หรอ
ฮะ
รถก็
เลือกนอนได้ไหมอ่ะ
ตอบเพิ่นแหน่
ลูกชายตัวมา ฮัลโหล
<laughs> เดี๋ยวรับโทรศัพท์เนี่ย
ฮัลโหล
อ่าโอเคให้แกรับโทรศัพท์ก่อน
ปัญหาอุปสรรคไม่มีนะคะ หมอลำที่มาเร็วหน่อยก็จะมีที่จอดรถเยอะแยะ
ฮัลโหล
ถ้าว่าต้องอ้อมหมองนี้ไปนะคะหมองจอดรถ
ใช่
อยู่ไหน
ก็สิเป็นหมอง
ที่จอดข้างในมีอยู่ครับ แต่ว่าอ่า
ศาลาพักศพ
ทางหน้างานอาจสิรถติดแหน่จักหน่อย
แม่น
ฮัลโหล
เพราะว่าเขาเต้นเนาะช่วงนั้นที่หนูเข้ามาเขากำลังแบบ
แม่นเพราะเขามันมันยังติดรถแห่รถ
กำลังม่วนกันนะคะ
ฮัลโหลอยู่ไหน
แล้วก็ ส่วนศิลปินคนไหนที่มาดึกก็หาที่เข้ายากนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาเขาไปเว้นกันนะคะมื้อนี้เพราะว่าพื้นที่มันก็
แม่น
แดนเซอร์ของเราก็เรียบร้อยค่ะ พี่น้องกางส่วนใครที่อยู่เต็นท์ข้างในเขาก็จะเอาสแลนมากางไว้นะคะเพื่อที่บ่ให้เปียกนะคะ
แม่น ทุกคนก็คือสแตนด์บายหมดทุกคนเลยทุกอย่าง
แต่ว่าสังเกตไหมทุกคนว่าแดนเซอร์ที่อยู่ล็อกเนี้ยเขาย้ายมาอยู่ข้างในหมดเลย เพราะว่ามันของมันเปียก
แต่ว่าก็อยากให้อยู่ในศาลาเบิดล่ะ เพราะว่ามัน ถ้าฝนมามันเอาหยังบ่ทัน
เพราะมันบ่มีศาลาก็มีแค่อันเดียวนะ
อืม
ศาลาพักศพข้างหลัง
มันชินแล้ว
ก็มันก็ไกลเกินตรงนั้น
แต่ว่าเราเราก็จริง ๆ เราก็ชินแล้วแหละ เราเป็นหมอลำเราก็ต้องอยู่แบบนี้แหละ
แล้วก็ไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลยนะคะ
ไม่กลัวอะไรแล้ว
ย้านแต่ฝนนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าถ้ามันเปียกมาปุ๊บถ้าสมมุติว่าวันนี้ฝนตกแล้วของเปียกพรุ่งนี้แล้วฝนยังตกอีกอ่ะบ่มีสูทใส่เลยค่ะเหม็นก็ต้องใส่
แต่มื้อ มื้อวานเนาะ มื้อวานก็คือมันตก พี่น้อง มันตกตอนกลางคืนปึ๊บ ทีนี้มันเซาแล้วก็คิดว่ามันสิเซาแล้วปึ๊บ
แม่น
บัดทีนี้เราเล่นอีกบ่กี่นาทีมันก็สิจบแล้ว
แม่นค่ะพี่น้อง
ดันมาตกอีกของก็เลยเปียกตืมไปอีก
แม่นคือมื้อเช้านี่เต้ยลาเนาะก็ต้องแล่นลงมาเก็บของนะคะหนูเปิดร่างฝาลังไว้เลยหนูคิดว่ามันบ่ตกแล้วสรุปแล้วเปียกไปสองชุดค่ะ
แม่นตอนเต้ยลานั่นแหละ ของพี่ก็เปียกคือกัน
ก็ต้องเอา
น้ำมัน อั่นไหลเข้า
ต้องเอาเอาเอาไดร์มานั่งเป่านะคะพี่น้อง ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะมีแค่นี้นะคะสุดเป็นไงกับว่าหันคือขืนเพราะว่า
ก็เลยไปปิดคลิปตรงสว่างดีกว่าเราจะได้หน้าขาว
น้ำ โอเค
ๆ นวล ๆ
ก็แบบสวยๆเนาะวันนี้ผมก็จะสีโดสีเดนิดนึงนะคะเพราะว่า
ใช่ เพราะเราจะได้แบบ เราจะได้ปิดคลิปแบบสวย ๆ
ถือฝนนะคะ หัวฟูค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะต้องไปเต้นบอทเนี่ยเขาจะได้เห็นหน้าหล่อๆของบอทเขากินว่าโอ้บอทหล่อ
เหรอ
คิดว่านะ <laughs>
นี
เออ่
เอ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ
อ
พี่น้องก็มัน
เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้
ใหญ่ด้วย
ตอนไหน เออ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละนี่
ได้ยัง
เนี่ย ตรงเนี้ย เออ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อาปิด จะปิดด้วย
บรรยากาศวันนี้บ้านไผ่นะคะตำบลกลางใหญ่นะคะอำเภอม่วงสามสิบโอ้แม่นบ่
อำเภอเขื่องใน
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสงสัยสับสนกับเมื่อวาน
โอ๊ย ใช่แล้วครับพี่น้อง อยู่ใกล้ไกลก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะพี่น้อง
แต่ว่าวันนี้ก็อาจจะได้เล่นฝนด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ
แม่น
มาเอาบุญบั้งไฟนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เป็นไรค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะแบบว่า อาจจะได้เต้ยลาพัดลมโอ้บ่แม่น <laughs>
เต้ยลาพัดลมคือ เต้ยลาพัดลมคือ
ค่ะเต้ยลาพัดลมแสงแสงเด้
โอ๊ย
ตามกระแสเขาไง
เอออาจจะได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ แต่ว่าที่แน่ก็คือคิดว่าน่าจะเปียกฝนอีกแน่นอนวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะยังไงก็เปียก
ก็ขอกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเอกอภินะครับ
เบียร์นัทค่ะ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ
แอ๊
ดิ้งดิ้งเลิศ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 มีคนถาม